At P R nine เรามีตัว P เรามีตัว R รวมกันว่า P R ไนน์
ก้าวไปข้างหน้า
หาความสำเร็จ
R พระรามเก้าไปพร้อมกับเรา พระรามเก้า R We are Praram เก้า Network
We are P R nine and one more time ได้ปะ
At P R nine
เรามีตัว P เรามีตัว R รวมกันว่า
P R ไนน์
ก้าวไปข้างหน้า
หาความสำเร็จ
R พระรามเก้าไปพร้อมกับเรา พระรามเก้า R We are Praram เก้า Network
บริษัท Praram เก้า Network จำกัด ขอบคุณครับ